เสี่ยดมขึ้นคันนาบ่ได้พี่น้อง
อันนี้มันชันเกิน มันลื่น
บ่าวตุ้ย <laughs> เอารับแผนกแมคโครเพิ่มมาครับผม เดี๋ยวพี่น้อง รถเกี่ยวบ่ได้ขาดลูกน้องพี่น้อง นี่ครับมือขวาครับพี่น้องนี่ อันนี้มือขวาครับ อันนั้นขาขวาครับ
ดีแล้วมือขวา
โอ้
ใส่ลากขี้วะ
ขึ้นบ่ได้พี่น้อง บ่าวหมูจัด จัดเริ่มๆ เลยเฮา คุณ สป. โทรมากวนนี่ละ โอ้ มื้อนี้ฉลองกล้องใหม่พี่น้อง โอ้ ชัดแจ๋วบ่พี่น้อง
ยังดี ดีกว่าอยู่เฉยๆ เดียวเลย
10 ล้อป๋าตุงก็เสียอยู่พี่น้อง ไปซื้ออะไหล่อยู่ครับคันนี้ สายเกียร์ขาดพี่น้อง สายเกียร์ขาด ป๋าตุงไปซื้ออยู่ สายเกียร์ขาด เทรลเลอร์สายเกียร์ขาด
นี่ก็เป็น มันมีอยู่อีกเจ้าหนึ่งติดกัน เขาว่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้ ก็เลยให้ตาบังคับไปก่อน เกี่ยวเลย
เดี๋ยวไม่เสร็จแล้วก่อนเนาะ ให้แต่มันมืดพอดี ดีกว่าเราจอดรอเสียเวลา
ว่า มึงมันเห็นโทรศัพท์มึง เอาว่า สนใจเลย มันเกี่ยวโทรศัพท์ เอาว่า ไอ้โจ้ ไอ้โจ้ดิ
บ่าว เอาอีก เอาอีกบ่าว เอานี่บ่าว นี่โน่นๆ ลงไป
ไปจ้างเจ็ดเดือนเหรอวะ
เฮ้ย ไปจ้างรถจิตไถบ่าว รถไถมีไฟแล่นผ่านเลยนะบ่าว
ไอ้ไอ้มันสิตีบ่
เอาละ เมื่อยแล้ว
ลูกพี่
แข็งน้ำเด้ออาจารย์
กินเหนียวนะ
ขึ้นได้ไปเลย
เนี่ยบักบักเนี่ยตุ้ย เอา เวลาถอย ถอยยากแม่ง ปากมันเกาะ เอาให้มันได้เลย เอานี่ เอามันช่วยไว้เลย เวลาหนวดกุ้งมันเกาะ เวลาถอย
จะ 30 แล้ว
มื้อนี้ก็ลองขับเบิ่งอยู่หั่นพี่น้อง ขับอยู่ประมาณสัก 2-3 ไร่ โอ้ จวดแฮง ไปบ่เป็นเลย คอนโทรลมันนิ่มพี่น้อง เวลาถอยนี่ดึง โอ้ มันขับยากพี่น้อง มันนิ่ม นิ่มแฮงโพด มือเฮาหนักพี่น้อง
ตอนนี้เขากำลังไปเคลียร์กันอยู่ จะบังคับให้เกี่ยวให้ได้ครับ เดี๋ยวมัน 10 ไร่แต่มันวิ่งมันยาว ใหญ่ ยาว
แป๊บเดียวเนาะ
ผมไม่เกี่ยว ผมเกี่ยวเป็นแต่บิ้งเล็กๆ บิ้งใหญ่ผมไม่เกี่ยว บอกเขาไป
ไม่ มันจะมีแบบวิ่งเกี่ยวไอ้นี่กันนะ บางอันก็เล็ก บางอันก็ใหญ่
มันเป็นขั้นบันไดเหรอมั้ง
ไม่พี่ ไม่รู้
คุณจอบดิ่งขึ้น
มันแล้วแต่เจ้า บางเจ้าก็เล็กก็เล็กจริง
ๆ เมื่อยนะลูกพี่เริ่มเมื่อย อยากตายเลยบอกแล้ว
ติดเจริญมันจะมาแล้ว
รีบเกี่ยวรีบซื้อจะได้กลับบ้าน ข้าวมันสุกเร็ว ทางนี้ก็เร่ง
สุกแล้ว ก็เร่ง สุกแล้ว
นั่นแหละ สุกแล้วนี่ ตั้งแต่ว่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้
เพื่อตี
เอา ให้ได้เด้อ
ว่าอยากถามก็คุยอยู่
ข้างนี้ขึ้นบ่ได้โทษคนนั้น ข้างนี้ขึ้นได้ผ่าน ข้างนี้ขึ้นบ่ได้โทษคนนี้ บ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยหากินหมาน เอ้า จวดบ่พี่น้อง จวดบ่ ยู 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 ตุ้ยไปยู
ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน ผ่าน
โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ แล้ว อ่ะ โอ้ พี่น้อง เกือบขึ้นมาได้ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปเข้าบ้านพี่น้อง วู้ ย่างไปพุ่น ประมาณเกือบ 2 กิโลพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เสี่ยดมไปแล้ว ย่างกลับไปบ้านพี่น้อง เทรลเลอร์สายเกียร์ขาด แล้วก็ เพราะว่าสิเขาเอาเขาไปเช็คพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเชื่อมมันจักหน่อยครับ เชื่อมปากมันออพี่น้อง ฮะ บ่ได้ปะ โอ้ บ่าวตุ้ยนี่ อ้าว นี่เลยพี่น้อง กูจะได้เกี่ยวแต่ละเจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อ ครับ เคลียร์ทางพี่น้อง ติดต้นไม้พี่น้อง อ้าว ตัวสิได้เกี่ยวพี่น้อง โอ้ ต้องตัดต้นไม้ออกสองสามต้นพุ้นเมื่อกี้ โอ้ สั้นอยู่เลยนี่พี่น้อง ระวังหัวทิ่มเด้อลูกพี่ ว่าอันตรายพี่น้อง สูงพี่น้อง สูง แล้ว มันมาแล้วพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เสี่ยดมจวดขนาดพี่น้องมื้อนี้ แล่นจวดอีหลีมื้อนี้ มื้อนี้พ้อแต่ข้าวร่มพี่น้องมื้อนี้ เพชรเจริญเฮามื้อนี้ ฮะ เปิดดู ค่อยยังวะ มันค่อย ไปเลยพี่น้อง วันนี้มาเกี่ยวพี่น้อง อู้ ย่างมาเกี่ยวมาแต่พุ้นพี่น้อง ย่างห่างมาเลย เกือบ 2 กิโลพี่น้อง ย่างมามัน รถเทรลเลอร์เสียพี่น้อง รถเทรลเลอร์สายเกียร์ขาดเนาะ ย่างมา ดีแต่ว่ามันย่างไวพี่น้อง จวดมาเลยค่ะเดี๋ยว โอ้โห ไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ ไฮ่นาก็ถือว่าค่อนข้างที่สิเล็กเลยพี่น้อง ไฮ่ละงานพี่น้อง <laughs> สี่งานไร่หนึ่งอยู่เลย แต่ว่าข้างใต้พุ้นก็ถือว่ายาวอยู่พี่น้อง ถือว่าค่อนข้างที่ มันบ่กว้าง แต่ว่ามันอยากยาวแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ถือว่าใหญ่อยู่ทางใต้ สองสามงานข้างบนนี่ถือว่าน้อยอยู่ครับพี่น้อง น่าเป็นขั้นบันได ตัวนี้ดินดีพี่น้อง ดินเป็นดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียว ดินเหนียวที่บ่ค่อยจมพี่น้อง ก็เป็นดินเหนียว เป็นดินทราย บ่แน่พี่น้อง เสี่ยดมก็สิเกี่ยวอยู่นี่ก็ประมาณ 2-4-5 มื้อพี่น้อง ก็น่าสิได้กลับบ้านคืนพี่น้อง เพราะว่าข้าวอยู่นี่ก็เริ่มสิหมดแล้วพี่น้อง รถหลายแล้วพี่น้องแถวนี้ จวดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว เกือบสิ 6 โมงแล้วพี่น้อง ตัวนี้ 8 ไร่พี่น้อง กว่าสิแล้วก็น่าจะค่ำพุ้นแหละพี่น้อง 8 ไร่นี่ เพราะว่าไฮ่นามันน้อยพี่น้อง เขาก็เขาล้มนะพี่น้อง ล้มแน่ยืนแน่ เกี่ยวซ่าพี่น้อง เกี่ยวยากไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปแล้ว เพชรเจริญการช่าง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมักใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ เสี่ยดมจวดอีหลีมื้อนี้เสี่ยดม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ